สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับก็ ตรงกับวันเสาร์ที่แปดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือสิบสามกรกฎาคม จุดจบ พิธา นี่คือหัวข้อนะครับ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ กว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยนะครับก็คงจะนู่นแหละครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนู่นแหละครับ จับตาดูดีๆครับคนที่ออกมาพูดเรื่องโหวตสามวันเนี่ยคือวันมูฮัมหมัดนอมทากับพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่าน ประธานกับรองประธานคนที่สอง แต่ทำไมรองประธานคนที่หนึ่ง ปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเงียบกริบเลยนะครับ ทำไมล่ะครับ ช่วงนี้บรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังเล่นบทพ่อพระต่อยังเก็บงำวิญญาณหมาป่าไม่ให้ปรากฏภาพออกมารอขย่ำสาวน้อยหมวกส้ม คือเกรงนะครับว่ากองเชียร์เนี่ยจะแตกฮือกันแล้วก็จัดทัวร์ในโซเชียล แต่ก็มีหลุดออกมาบ้างเหมือนกันนะครับอย่างประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูด ให้คิดครับ ประเสริฐบอกว่าอย่างนี้ เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องไปปรับกลยุทธ์เพื่อประโยชน์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี พูดสั้นๆเนี่ยแต่ความหมายลึกซึ้งนะครับประโยคนี้มาจากคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลนะครับประมาณว่า ถ้าหากว่าก้าวไกล ไม่ยอมลดเพดานการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงบ้างเนี่ยอาจจะเจอปัญหาและไม่ได้รับการยอมรับจากวุฒิสภา จะเรียกว่าเป็นเสียงเตือนก็คล้ายๆกันหมดนะครับสวเขาก็เตือนกันแบบนี้แหละครับ แต่ก้าวไกลก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า ไม่มีการลดเพดานการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแม้แต่นิดเดียว ชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นผู้จัดการรัฐบาลสมัครเล่นเนี่ย ยืนยันครับว่าไม่มีการลดราวาศอกจริงๆนะครับ ชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคำว่าลดเพดานหมายถึงอะไร ที่ผ่านมาเราพยายามอธิบายว่าเจตนารมณ์ของเราเป็นอย่างไร เรามองเห็นปัญหาอย่างไรเราคิดว่าแนวทางแบบนี้จะดีต่อระบอบประชาธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์มากกว่า นี่เป็นคำพูดของเลขาธิการพรรคก้าวไกล ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้เนื้อหาการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองของก้าวไกลเนี่ย ก็โดนชำแหละมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะสรุปตรงกันว่าเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเทียบเท่ากับประชาชนธรรมดาธรรมดา สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นความมั่นคงของรัฐ สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเผชิญหน้ากับประชาชนโดยตรงเพราะผู้ฟ้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามที่ก้าวไกลเขาต้องการเนี่ยคือสำนักพระราชวังนะครับ ไอ้เรื่องโทษที่เบาลงไปก็พูดกันไปเยอะแล้วนะครับแนวทางของก้าวไกลเนี่ยคือเบาลงทั้งแผงแม้กระทั่งหมิ่นศาลนะครับ โลกในยุคโซเชียลที่มีการแสดงความเห็นแบบไร้ความรับผิดชอบอย่างกว้างขวางแบบนี้ ใครนึกจะโจมตีสถาบันก็จะไม่มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เพราะก้าวไกลต้องการให้เป็นอย่างนั้นครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนของก้าวไกลไปอธิบายให้ฟังเป็นอย่างอื่นแสดงว่านั่นเป็นการโกหกหลอกลวงนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสามกรกฎาคมวันแรกของการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเริ่มต้นมาก็คงจะถกเถียงกันนานนับชั่วโมงนะครับถ้าเลือกไม่ได้ แล้วจะทำยังไง ต้องเลือกกันกี่วันเสร็จแล้วจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยได้โหวตเสียงกันก่อนจะโหวตก็จะต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ แต่ถ้าเกิดเสนอชื่อเพียงคนเดียวคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับ ชื่อเดียวยังไงยังไงยังไงก็ต้องลงมติครับ ถ้าไม่ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่เหมือนกับการเลือกประธานสภานะครับที่ไม่มีคู่แข่งก็ถือว่าได้เป็นโดยอัตโนมัติ แล้วในการแสดงวิสัยทัศน์ถ้าเกิดพิธาไม่พูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ก็จะต้องมีสสหรือไม่ก็สวหลายต่อหลายคนลุกขึ้นมาทวงถามว่าตกลงจะเอายังไง จะวางสถาบันเอาไว้ตรงไหน ไอ้ที่คุยเอาไว้หรือว่าที่คุยเอาใจด้อมส้มเอาไว้ว่าไม่ลดเพดานก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้กันแล้วกันนะครับถ้าหากว่าสวกับสสอีกฟากหนึ่งเขาฟังแล้วสมควรให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นแบบนี้ม้วนเดียวจบ ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีชื่อว่าพิธาจากนั้นก็แถลงนโยบายและก็เข้าบริหารประเทศอย่างเป็นทางการไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่างไปจากนี้แล้วครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนี่สิครับ ถ้าเกิดพิธาไม่ผ่านในวันที่สิบสามกรกฎาคมแล้วจะยังไงต่อ ประเด็นนี้เนี่ยกำลังตกเป็นที่ถกเถียงกันเพราะว่ากฎหมายเขาไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะให้ทำยังไงต่อ แล้วก็เริ่มมีบางคนเนี่ยออกมาพูดแล้วด้วยว่าการประชุมนัดถัดไปคือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเสนอชื่อพิธาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่คำถามคือว่าแล้วมันทำได้จริงหรือเปล่าล่ะ ในเมื่อรอบแรกเนี่ยไม่ผ่านเจ็ดวันผ่านไปมีอะไรใหม่ที่สามารถจูงใจให้คนที่โหวตไม่เลือกพิธาเนี่ยเปลี่ยนใจได้ไหม จะปลุกม็อบกันเหรอครับ หรือว่าจะลดเพดานการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองกันเหรอครับ มันจะสายไปแล้วนะครับแต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ใครจะเป็นคนกำหนดว่าสามารถโหวตชื่อพิธาได้อีกรอบหนึ่ง ถามว่าวันนอเนี่ยกำหนดได้หรือไม่ คนวางพล็อตเรื่องนั่งกระดิกนิ้วตีนรออยู่แล้วนะครับมันต้องจบด้วยที่ประชุมเสียงข้างมากว่าจะดำเนินการประชุมอย่างไรต่อไป ถ้าเกิดว่าเสียงส่วนใหญ่โหวตให้เลือกพิธารอบสองได้ก็ต้องโหวตรอบสามรอบสี่รอบห้า เช่นกัน หากบอกว่าพิธาจบไปแล้วก็ต้องเริ่มชื่อกันใหม่ฉะนั้นกูรูกูรู้ในก้าวไกลที่ออกมาทุบโต๊ะเปรี้ยงบอกว่าโหวตพิธากี่รอบก็ได้เนี่ย หยุดฟังซะก่อนเถอะครับว่าที่ประชุมรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่เขาว่ายังไง แล้วก็ค่อยให้เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะนี่คือประชาธิปไตยไม่ง่ายหรอกครับสิบเก้ากรกฎาคมที่ประชุมรัฐสภาจะโหวตชื่อพิธากันอีกรอบหนึ่งเนี่ย เว้นแต่ว่าพรรคก้าวไกลจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากกว่าหนึ่งรายชื่อกรณีนี้อาจจะพอคุยกันได้แต่ก้าวไกลไม่มีครับมีพิธาคนเดียวเท่านั้นแหละครับผิดกับเพื่อไทยเขาส่งเต็มพิกัดเลยมีสามคนเพื่อไทยเนี่ยคงจะกินแบบนิ่มๆทัวร์ก็ลงน้อยแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปจบวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นรัฐบาลเพื่อไทยที่ ไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ครับสำหรับก้าวไกลถ้าลดเพดานมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ทันแล้วเพราะว่าสสยังไปโชว์ตัวร่วมกับแก๊งล้มเจ้าแล้วก็ประกาศตัวชัดเจนว่าจะยืนข้างผู้ต้องหาจำเลยในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทุกกรณี แถมยังแสดงเจตนารมณ์เช่นเดิมชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าสวเขาก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าพวกทะลุแก๊สทะลุวังกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายแค่การแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้นแหละครับ การแสดงออกที่ผ่านมาคือการล้มล้างสถาบันเลยนะครับ การเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจึงเป็นการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับยกเลิกเข้าไปบริหารประเทศ เลือกให้เข้าไปบริหารประเทศ และสิ่งที่พวกเขายืนกรานโดยที่ไม่สนใจพรรคพันธมิตรอีกทั้งเจ็ดพรรคเนี่ยคือจะต้องเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าสภาให้ได้ ใครที่คิดจะคบกับพรรคก้าวไกลก็เชิญเถอะครับ แต่ต้องร่วมรับผิดชอบกับผลที่ตามมาด้วยกันแล้วกันนะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ได้เป็นผลร้ายอะไรกับใครทั้งสิ้นเลยแต่สำหรับคนที่ต้องการจะล้มล้างหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนแปลง พวกนี้เนี่ยเขากำลังหาช่องทางอยู่ซึ่งวิธีที่เขาคิด คืออย่างนี้นะครับ เขาจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อให้โทษการหมิ่นสถาบันเนี่ยเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มลงมือทำในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยคิดกันมานานแล้วนะครับ